องๆหนูๆเรานี่มีโรคที่แบบเป็นโรคท็อปฮิตนะครับแล้วก็เจอได้บ่อยๆโรคอะไรบ้างเอ่ยน้อง
ก็ช่วงนี้นอกจากโรคโควิดแล้วอะค่ะ ก็จะมีโรคท้องเสียซึ่งเจอบ่อยมากภายในช่วงหนึ่งเดือนนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องอาหารเป็นพิษของเด็กนะคะ มีเรื่องโรคหวัดปอดอักเสบหลอดลมอักเสบนะ
ครับผมงั้นก็
คะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับ Dr.O Go Guide ไกด์ไลน์สุขภาพสบายๆ สไตล์ Dr.O นะครับ วันนี้นะครับของ Dr.O Go Guide นะครับ เราจะพาไปดูในส่วนของคลินิกเด็กของเรานะครับ ในส่วนของอาการบริการอะไรบ้างนะครับ เราไปเจอกันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ก็มาถึงเลยนะครับในส่วนของคลินิก เด็กนะครับวิวเบบี้นะครับคลินิกเด็ก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะครับมีคุณหมอสองท่านนะครับสุดสวยของเราให้บริการในส่วนของการตรวจคลินิกเด็กนะครับ เราเข้าไปเยี่ยมชมกันเลยดีกว่านะครับมาตามมา อ่าแล้วก็เข้ามาที่
อยู่ๆก็
โอ พี ดี เด็กแล้วนะครับเราก็เดี๋ยว โอ พี ดี เด็กก็ต้องไปหาน้องพัชรินกันนะครับอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ ยังไงบ้างวันนี้สบายดี
สบายดีค่ะ
ครับพี่มาทัวร์ในส่วนของ โอ พี ดี เด็กนะครับ มีอะไรที่เราดูแลกันบ้างเอ่ยในส่วนของ โอ พี ดี เด็ก
ก็ในส่วนของ โอ พี ดี เด็กนะคะ ก็จะแบ่งเป็น โอ พี ดี เด็กป่วย แล้วก็ โอ พี ดี วัคซีนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น อ่า ส่วนของ โอ พี ดี เด็กป่วย ก็จะดูแลเด็กที่มีภาวะป่วย อย่างเช่น เป็นหวัด เป็น อ่า ท้องเสีย แล้วก็รักษาโรคทั่วไปอะค่ะ
แล้วเราในห้องต่างๆก็จะมีห้องบริการจะมีห้องตรวจนะครับ
ค่ะ
มีห้อง
ห้องทำหัตถการค่ะห้องตรวจก็จะมีอยู่สองห้อง
ทำทำหัตถการ
ที่นี่ก็จะมีคุณหมอเด็กอยู่ประจำอยู่สองคนค่ะ เป็น อ่า หมอพัชรินมีศักดิ์นะคะ กับคุณหมออุศนีตั้งประดิษฐ์ค่ะ มีสองคนเนาะ
มีจารย์หมอสองท่านนะครับผมก็มาสามารถใช้บริการได้นะครับของเรามีมีบริการ
ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับในส่วนของคลินิกเด็ก
ใช่ค่ะก็ อ่า คลินิกเด็กเราที่นี่ก็คือจะ อ่า มีการตรวจทั้งหมด อ่า ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ตอนกลางคืนก็จะมีหมอที่ดูแลเด็กป่วยตอนกลางคืนค่ะ สามารถมาได้
พี่แอบไปดูห้องตรวจได้ไหมเอ่ยห้องตรวจเราอาจารย์อยู่ไหม
ได้ค่ะห้อง วันนี้อาจารย์อุศนีก็อยู่นะคะ แล้วก็ อ่า อาจารย์พัชรินก็อยู่ค่ะ อยู่เนาะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ผม
ก็อันนี้ อ่า เป็นห้องตรวจของแพทย์หญิงอุศนีนะคะเนาะค่ะ
วันนี้พามา ชม
ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมี อ่า ที่ตรวจ แล้วก็มีเตียงตรวจนะคะเนาะ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นห้อง ห้องทำหัตถการของ
ห้องห้องหัตถการหัตถการ
ของเด็กนะคะ เราก็จะมีแยกโซนสำหรับ อ่า ให้น้ำเกลือสำหรับพ่นยานะคะนะ
โอ้น่าแบบว่าน่าใช้มากแล้วว่าสีสันนอกของวอร์ด โอ พี ดี เด็กน่าจะ ต้องแบบว่าให้เด็กได้ใช้งานได้นะ มีกิมมิคเยอะแยะเลย
ค่ะ มันจะรกนิดนึง
อ่านี่ไง
ตรงนี้จะเป็นส่วน อ่า บริการห้องทำหัตถการฉีดวัคซีนนะคะเนาะค่ะก็ห้องวัคซีนเด็กเนาะ
ฉีดวัคซีนเด็กห้องนี้
ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ
สวยงาม จิ้มจิ้มอย่างเงี้ยจิ้ม
อ่าโอพีดีวัคซีน
เข้าไปที่ โอพี
อ้าว
ดีเอ่อตรวจวัคซีนเด็กนะครับ
ก็ในส่วนของ โอ พี ดี วัคซีนเด็กอะค่ะ ก็จะมีห้องตรวจทั้งหมดหนึ่งห้องเนาะ ก็คือใช้ร่วมกันหมอสองคนนะคะเนาะ จะมีเพโซนสำหรับเด็กนะคะ ซึ่งก็
โซน
จะทำความสะอาดทุกหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ทุกหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับศาสตร์เราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับอื้อหือสวยงาม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องตรวจ อ่า วัคซีนของเด็กนะคะเนาะ ก็ที่นี่ก็คือมีบริการฉีดวัคซีนตั้งแต่เปิดนะคะ โอ พี ดี เปิด เจ็ดโมงเช้า แล้วก็ปิดตอน หนึ่งทุ่มนะคะ บริการ หนึ่งทุ่มในการฉีดวัคซีนเด็กนะคะ
มีโปรแกรมทุกวันไหมเอ่ย
มีบริการทุกวันค่ะ
ของน้องๆหนูๆเรานี่มีโรคที่แบบเป็นโรคท็อปฮิตนะครับแล้วก็เจอได้บ่อยๆโรคอะไรบ้างเอ่ยน้อง
ก็ช่วงนี้นอกจากโรคโควิดแล้วอะค่ะ ก็จะมีโรคท้องเสียซึ่งเจอบ่อยมากภายในช่วงหนึ่งเดือนนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องอาหารเป็นพิษของเด็กนะคะ มีเรื่องโรคหวัดปอดอักเสบหลอดลมอักเสบนะ
ครับผมงั้นก็โอ้โรคคนหลายหลายโรคเหมือนกันนะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งคุยกันนิดหน่อยแล้วกันวันนี้นะครับโอเคครับ
คะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็ช่วงนี้โรคที่เจอในเด็กบ่อยๆอะค่ะ ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับท้องเสียหวัดนะคะ ก็ช่วงนี้เจอเยอะมากก็คือท้องเสียเนาะ เพราะว่าเด็กๆอะอยู่บ้าน
โอเคครับ
แล้วก็คือเหมือนแบบกินอาหารอาจจะแบบ
อืม
อ่า ไม่ค่อยสะอาด หรือว่าไม่ได้ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนก่อนทานอาหารเนาะ
อือหือ
เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนกันด้วยเนาะ เชื้อโรคที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นกลุ่มพวกเชื้อไวรัสซะส่วนใหญ่ เด็กก็จะมาด้วยอาการเหมือนแบบ อ่า อ้วกก่อน
เจียน
เป็นไข้ แล้วก็ถ่ายเยอะๆตามมาเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมาโรงพยาบาลด้วยว่าอ่อนเพลียขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เนาะ
แล้วแล้วช่วงช่วงนี้แบบเจอหลายรายเลยวันหนึ่งแบบว่าเกินสองสามรายเลยใช่ไหม
เกินค่ะ คิดว่า
เกิน
อ่า มาแซงโรคหวัดเลยค่ะช่วงนี้เนาะ นอกจากโรคโควิดแล้วก็เจอโรค อ่า เกี่ยวกับหวัดทางเดินหายใจ แต่ว่าช่วงนี้แบบมาแรงคือท้องเสียเลย
อืม ท้องเสียนะเหมือนแบบมันร้อนๆหนาวๆก็ของเขาเสียง่ายอย่างนี้เนาะเด็กอยู่บ้านด้วยแล้วแล้วรุนแรงไหมแบบว่าเวลาเด็กต้องแบบ
ค่ะ
admit ไหมหรือว่าเป็น โอ พี ดี
ก็ อ่ามีทั้งเป็น
บ้าน
โอ พี ดี แล้วก็ admit ค่ะ ส่วนใหญ่ข้อบ่งชี้ในการ admit ก็คือเป็นเรื่องของการขาดน้ำในเด็กเนาะเด็กก็จะมาอ่อนเพลีย
อืม
เหมือนแบบขาดน้ำตาโหลปากแห้งกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะให้
อืม
admit อยู่ในโรงพยาบาลค่ะค่ะ
เออแล้วนั้นโรคพวกแบบปอดอักเสบอะไรพวกช่วงนี้มีไหมแบบปอดอักเสบ
มีค่ะนอกจากโควิดแล้วก็จะมี อ่า เกี่ยวโรคเกี่ยวกับหวัดทางเดินหายใจ ปอดอักเสบ หลอดลมอักเสบ เท่าที่ อ่า ดูเนี่ย อ่า จะมีเชื้อโรคทั่วไปแหละ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบกลุ่มเชื้อไวรัสทั่วไปเลยอะค่ะ ที่
อืม
ที่จะเจอนอกจากโควิดในช่วงนี้อะค่ะ
อืมถ้างั้นก็คือถ้าเกิดว่าผู้ปกครองนะมีแบบว่าน้องๆหนูๆที่ที่ป่วยไม่สบายก็สามารถมารับบริการในส่วนของคลินิกเด็กได้นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะสามารถแวะมาได้
ใช่
นะครับแล้วก็ยังมีคลินิกในส่วนของอ่าวัคซีนด้วยนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะ ในส่วนของวัคซีนเนี่ยก็คือจะไม่มีเด็กป่วยเข้ามาในส่วนนี้อะค่ะ ก็จะมีเฉพาะเด็กที่มารับวัคซีนสุขภาพดี
อ๋อแยกโซนกันชัดเจนนะครับตรงนี้
ใช่ วัคซีนสุขภาพดีก็คือเป็นกลุ่มวัคซีนหลักตามวัยอะค่ะ ก็จะมีทั้งวัคซีนหลักแล้วก็เหมือนเป็นการป้องกันโรคมากกว่าก่อนที่จะเกิดโรคเนาะ ในเรื่องของวัคซีนโควิดในเด็กเนี่ยก็กำลังเริ่มเริ่มแบบทำเหมือนกัน
อายุน้อยๆห้าขวบเป็นต้นไปเอาไฟเซอร์ใช่ไหม่
ใช ช่วงอายุ ห้า ขวบถึง สิบเอ็ด ขวบอะค่ะ ก็จะเป็นวัคซีนไฟเซอร์ที่อนุมัติในเด็กตัวเดียวตอนนี้
ตัวเดียวสุดท้ายก่อนจะจบในส่วนของคลิปก็อยากให้น้องฝากอะไรดีๆกับท่านผู้ชมนะครับก่อนก่อนที่จะจบกันวันนี้นะ
ฝากในเรื่องของการดูแลสุขภาพอะค่ะ การป้องกันโรคนะคะ ช่วงนี้ก็โรคค่อนข้างเยอะ เรื่องของโควิดก็ยังเยอะอยู่อะค่ะ อยากให้ป้องกันตัวเองเนาะ คิดว่าทุกคนเป็นโควิดไว้ก่อน ก็ใส่หน้ากาก ล้างมือเนาะ อย่าไปในที่ชุมชนค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ไว้โอกาสหน้าพี่จะมาแวะเยี่ยมอีกนะครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
เจอยังเจอยังยังไม่เจอ
อ่าก่อนนี้ว่าเราอุตส่าห์ต้องมาใช้ในส่วนของเขาเรียกว่าโซนโซนโซนบริการเด็กนะครับในส่วนของ โอ พี ดี นะครับของเด็กนะครับห้องตรวจเด็กโอเค <laughs> สังเกตว่ามีน้องหนูมาเล่นด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในส่วนของช่อง YouTube นะครับ Dr.O Go Guide ได้นะครับแล้วก็เจอกันใน อี พี หน้าๆนะครับว่าเราไปเยี่ยมชมในส่วนของส่วนไหนของโรงพยาบาลนะครับหรือว่านำเสนอนะครับเจอกันเหมือนเดิมครับออกมาข้างนอกเหรอออกไปเลยใช่ไหม
เอามาพูดออกมาว่าแต่มันยากมากเลยมันเล็กมันเล็ก
โอเค อ่ะ สุดท้ายนะครับก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ ต้องปิดต้องปิดวะต้องปิด